ไหมจบนานหรือยังคะนี่ แม่เสงี่ยมก็จบแล้วจบจบตอนบวกให้แม่เสงี่ยมนะ นานๆเจอกันเนาะคุณพิมพิลาจ๋า นานๆเจอกันก็จะถามข่าวกัน ว่าจบทำไปเถอะบุญกุศลนะ อ้าวอ้าวอ้าวแม่ซื้อแม่กินกายนะอ่า อะไรก็ตามที่อยากจะมาคุยกันนะคะอยากจะถาม อะไรก็ได้ถ้าตอบได้ก็จะเพื่อนมีหลากหลายนะกับกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ย ผสมผสานเนื้อหาด้วยคลิป เรียวสตอรี่มาพูดกันกล่าวกล่าวกันอยู่ทุกวันทุกวันไม่ว่าจะ ไลฟ์ตอนไหนก็ตาม เพื่อนๆก็จะออกมานะคะแม่สุกินใกล้จบแล้ว ให้คุณป้าบุญเหลี่ยมขั้นให้สักข้อความหนึ่งนะคะ ก็ ก็เอ๊ะ คนที่ยังไม่จบทำไมนะทำไมไม่มาอ่าดูดูเราบ้างนะอะไรอย่างนี้เนาะแต่พอท่านจบไปแล้วก็จะเป็นเหมือน ไม่มีคุณภาพนั่นเองนะคะมันคนไม่สนใจดู เพราะฉะนั้นชาวครีเอเตอร์ของเราขณะนี้ก็เหลือกี่วันเนี่ยเหลือกี่วันเนี่ยสองสามวันไหม สองสามวันจบไหม สองสามวันจบไหมเมื่อนี่พูดเรื่องอะไรนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่นานเพื่อนๆก็เข้ามาไม่นานเหมือนกัน มาแล้วก็แป๊บนึงก็ไปหาเพื่อนคนใหม่ได้ นะคะ ดีค่ะยิ่งดีหายคิดถึงกันได้ อ่าสวัสดีค่ะคุณพิมพิลา ป้องกันยังให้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 ทุกคนอยู่ยังให้ทุกคนอยู่เหมือนเดิม อ่ายังให้ทุกคนอยู่เหมือนเดิมจนเราคิดว่าเอ๊ะเขาเข้ามาเยอะมากเลยนะ อ่าเข้ามาเยอะมากสงสัยจะหลงหลง คือคือจะหลงมากกว่าหลงว่า อ่าแม่เสงี่ยมคงยังไม่จบถ้าสามช่องจะเอาอะไรลง อันนั้นแม่เสงี่ยมไม่มีความเห็นความหมายเด้อ อ่าแล้วแต่ความสามารถนะ ที่ออกคลิปไปเห็นป่าแม่สุกีนเห็นไหม ฉันออกคลิปไปคลิปหนึ่งนะไปดูพาไปดูว่านที่ฉันปลูก แต่ก็ยังว่าแล้วเนาะมารยาทของครีเอเตอร์เราเนาะมารยาทของครีเอเตอร์เราเราก็ ยังจะไปหาเพื่อน เขาไม่มาหาเรา สมมุตินะแม่เสงี่ยมจะพูดให้ฟังนะ เร่งทำนาทีตรงนี้ คนใหม่ๆก็เร่งทำนาทีส่วนคนเก่าก็ เร่งเพื่อที่จะผลิตคลิปออกไปที่เราเป็นเพื่อน เพื่อนใหม่นะคะ เราก็ได้ปฏิสัมพันธ์กัน อ่าแล้วก็จะมีคนรู้จักไปอีกพูดมาคุยกันเผื่อเพื่อนๆเข้ามาจะได้หายคิดถึงเนาะมาเห็นกันพูดกันพูดคุยกันคนละคำสองคำก็เข้ามาเยอะมากเลยนะ อ่าเข้ามาเยอะมาก สงสัยจะหลงหลง คือคือจะหลงมากกว่าหลงว่า อ่าแม่เสงี่ยมคงยังไม่จบพูดให้เราได้ ไม่ไม่ซีเรียสนั่นเองเนาะ เข้าใจขอบคุณค่ะว่างั้นเนาะ มันก็จะไม่ไปผิดกับเนื้อหาไงคะ มีสามช่องได้ไหมอ่ะ โอ้ยอย่าถามแม่เสงี่ยมเด้อแม่เสงี่ยมต่างคนต่างจะดิ้นรนไปทางคนละทิศละทาง ไม่จริงๆนะไม่เจอไม่เจอเพื่อนหลายคนเลยนี่แหละค่ะไลฟ์นี่แหละที่จะได้การสนทนาเพิ่มมากขึ้นนะคะ สนทนากันในเรื่องอะไรนั่นเหรอทั้งสั้นทั้งยาว เนี่ยเราไปหาเพื่อนแต่ละคนเราจะเป็นเซตไปเลยนะเราจะจัดชุดใหญ่ไปเลยนะหาเพื่อนแต่ละไม่มีความรู้อันนั้นเด้อ แต่อันเดียวนี่ก็จะหาคลิปลงไม่ไหวแล้วจะไปถ่ายอะไรอีกเนาะมาลงนั่นเลย ดูนี้ดูดิแม่เสงี่ยมมาทำคลิปดูสิไม่เกินสิบ มีห้ามีหกมีสามมีสี่ เลย เออแต่พอพอพอเราได้ได้แต่นิ่งอย่างเดียว จะรีบไปทำไมนักหนาก็ไม่รู้นี่แหละคุณแม่เสงี่ยมในทางไม่สร้างสรรค์อีกอันนี้แหละค่ะคือสร้างสรรค์แล้วนะคะเราสร้างสรรค์เราชี้แจง เราชี้แจงให้ชาวคิดว่าเมืองพอไม่มีมีแต่เมืองพลมีงานทำดีแล้ว อ่าแม่เสงี่ยมชื่นชมนะคนมีงานหลายๆอย่างทำเนาะ คิดถึงกันถ้าไม่เห็นกันก็คิดถึงกัน แต่ถ้ามาเห็น เห็นห้องเห็นในในห้องวันจะอะไรหักหกสิบวันอะไรคะ <coughs> เมื่อคืนนี้น่ะ เมื่อคืนก่อนนู้นเนาะเพื่อนเก่าๆที่พูดนะยังมาเวลาเดิมนะอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนพูดไว้แล้วไม่มาพวกเราก็คิดถึงมดลูกด้วย <laughs> อาแม่เสงี่ยมมียามดลูก <laughs> ยาชักมดลูกเห็นไหมแม่เสงี่ยมส่งคลิปส่งกันบ้านส่ง งานเจ้านายเนี่ย ทำส่งไปแล้วก็จะต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพทั้งเงินเดือนทั้งเงิน ไปทำธุรกิจ เก่งมากๆเลยนะคะคุณสุกินจ๋าเก่งมากๆเลยทั้งไปตลาดข้อมูลหน้าหน้า หน้าแรกของ stream โฆษณา stream หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่สยามจะคัดลอกออกมาเพื่อที่จะเตือนใจตัวเองอยู่ไปแล้วเหรอคะคุณแม่สุกินสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะสวัสดีทักทายคุณป้าบุญเหลี่ยมด้วยสวัสดีทักทาย แองเจิลค่ะ เรียนให้อ่า บอสใหญ่รู้ด้วยว่าเราตั้งใจที่จะทำงานนี้และเรามีความสุขในการ สมัยนู้นเนาะ หาเงินร้อยเงินพันไม่ได้หาเงินหมื่นเงินแสนเหมือนทุกวันนี้นะ ค่ะแต่ก่อนนะนะแม่สยามขยันมากๆค่ะอ้าวอ้าว ขายก็แจกไปบ้างคนไม่มี อืม ขายก็แจกไปบ้างมาเอาสิบครั้งวันนั้นน่ะแล้วก็ได้ครั้งเดียว เราดูสิบครั้งเราก็ได้ครั้งเดียว อ่า ที่ที่ สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะแองเจิลไปแล้วเหรอแองเจิล แองเจิลไปก็หายคิดถึงนะใช่ไหมแองเจิลว่าไหม <laughs> แม่เสงี่ยมว่าอ่าเรามาเปิดอย่างนี้มันก็ดีนะก็ทำค้าขายไปด้วยก็ทำ อ่า โอ้ยวิ่งหลายอย่างเลยอืมทำหลายอย่างแต่ก็จะสู้ๆไปเนาะ อ่า ไปละไปข้างหน้าเราจะเป็นยังไงก็ ลองดูกันไปสักตั้งหนึ่งก่อนนะคะว่า คนที่มีความสามารถเขาก็ทำหลายอันเหมือนกันตามที่ครูครูแม่สุกินนั่นแหละรู้ดีเข้าไปศึกษากับครูครูทั้งหลายนั่นก็รู้ทุกอย่างนั่นแหละเจ้านั้นจัน จันจันทงามนะคะจันทละงาม คุณที่วารัตจันทละวางาม ไปอยู่เนาะขาดขาดอะไรอยู่ <laughs> เคยออกมาเคยออกมาแล้วก็เอาเอาเวลาน้อยๆนี่แหละเอาเวลาครึ่งชั่วโมง เวลาครึ่งชั่วโมงมาหายเงียบไป หายเงียบไปแต่พอมาเห็น ห้องไลฟ์เปิดก็อาจจะเข้ามาทักทายกันอย่างนี้ก็ ถ้ามีเพื่อนเข้ามาจะมาสนทนากับเรา จะคุยกันเรื่องอะไรก็ได้ถ้า ช่วยให้ เจ้านายเราเห็นด้วยเนาะ ให้ เอ ไอ เห็นด้วยให้คุณมาร์คเห็นด้วยบอส ผู้จัดการกับคุณ อะไรนะไอ้ตามองไม่เห็นนะเนี่ย ทักทายกันกับคุณสุกีนนะคะคุณแองเจิลทักทายกับคุณสุกีนพูดคุยรับฟังการเคลื่อนไหวเนาะ คือคำว่าเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวหายเงียบไป หายเงียบไปแต่พอมาเห็น ห้องไลฟ์เปิดก็อาจจะเข้ามาทักทายกันอย่างนี้ก็กลัวแต่เขาจะไม่ได้นี่แหละเราเป็น creator ที่ดีอืม เราเป็น creator ที่ดีเราไปดูเขากลัวแต่เขาจะมาคุณป้าคิดถึง น้องก็คิดถึงนะคะ วันนี้ไป ขอนแก่นมาเด้นี่ป้า ไปขอนแก่นหมดหรือยังไปลบนะ เต้นได้แต่เพลงอย่ามีลิขสิทธิ์แองเจิลบอกนะคะ สวัสดีจ้าแองเจิลคนสวยอีกในหนึ่งก็คือการมาต่อยอดเนาะ ต่อยอดเปิดค่าการมองเห็น นะคะแม่สกินใกล้จบแล้ว อ่าให้คุณป้าบุญเหลี่ยมขั้นให้สักข้อความหนึ่งนะคะ ก็ ให้คุณสกินทักนะคะแองเจิลจ๋า แองเจิลรู้จักกับคุณสกินไว้หน่อยนะคะคุณสกินยังไม่ผ่าน อ่าสามทุ่มถ้าสามช่องจะเอาอะไรลง อันนั้นแม่เสงี่ยมไม่มีความเห็นความหมายเด้อ อ่าแล้วแต่ความสามารถนะอะไรหมดลูก มดลูกแม่สยามมียาชักมดลูกนะมีมีว่านนะมีว่านนะถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วนะมันก็จะไม่ไปผิดกับเนื้อหาไงคะ มีสามช่องได้ไหมอ่ะ โอ้ยอย่าถามแม่เสงี่ยมเด้อแม่เสงี่ยมไม่เป็นมากเลยนะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกให้เพื่อนๆอยู่เสมอ ไม่ว่ากี่รอบกี่รอบพวกเราก็วิ่งเข้านะคะ แองเจิลบอก สนใจอะไรสนใจสมุนไพรแม่สุกินเหรอคะ ใครเป็นมดลูกมาเอายากับแม่เสงี่ยมได้เลยให้ฟรีเดี๋ยวไปผิดเป้าหมายอีก ไปผิดเอ่อเนื้อหาอีก นะ ส่งงานเจ้านายส่งงานบริษัท การที่จะทำคลิปออกไปนั้นก็จะต้องมีคนชมคนดูเหมือนกัน นะคะ สร้างคลิปออกไปแล้วถ่ายไปคลิปหนึ่งยาชักมดลูก มีคนสนใจเรื่องมดลูกเลย อ่า ค่ะคุณพิมพิลา คุณพิมพิลาบอกว่า